จึงเป็นสาเหตุที่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง relative pronoun นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดกันด้วย โอเคค่ะ relative pronoun ถ้าเทียบเป็นภาษาไทย มันคือที่ซึ่งอัน ถ้าถ้าแบบเราคุ้นกับบทเรียนภาษาไทยอะค่ะ มันจะมีเรื่องที่ซึ่งอันอะที่เราจะต้องเรียนเพื่อมาใช้ในการเชื่อมเชื่อมประโยค ซึ่งที่ซึ่งอันในที่นี้ก็คืออยู่ในประโยคความซ้อน และไอ้ relative pronoun เนี่ยก็คือมันก็คือทำหน้าที่เอามาเชื่อมในประโยคความซ้อน ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามา step ต่อไปแล้ว relative pronoun มีอะไรบ้าง ก็จะมี what where ไม่แป๊บนึงนะคะ เราอยากเอาอันนี้ขึ้นก่อน เพราะพวกคุณจะต้อง เพราะมันจะออก มันเป็นเรื่องที่ว่าออกทุกปี มันจะต้องมีแบบหนึ่งข้อสองข้อกรุบกริบสวยๆ มันจะต้องมีทุกปี มีทุกข้อสอบ มีทุกแบบ เป็นเรื่องที่แบบ mass มาก เพราะฉะนั้นจดจำและเข้าใจไม่เสียหายนะคะ โอเค who whom whose โอเค เรื่องนี้นะ เราเราเราเขียนอันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มี which when where เอ่อ what แล้วก็ how แล้วก็มี that แต่ว่าเดี๋ยว that เขียนไว้ตรงตรงไหนดี that เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว that ไว้สไลด์ต่อไปแล้วกันนะคะ เราเอาเข้านี้ก่อน จำจริงๆที่ต้องเข้าใจ concept ที่ต้องเข้าใจจริงๆ มีแค่สามสามสามตัวเนี้ย อันเนี้ยคือออก แล้วก็อันเนี้ยคือต้องจำให้ได้ ยังไงก็ต้องจำให้ได้ มี trick ให้นะคะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันต้องจำให้ได้ ส่วนอันนี้ก็คืออ่านตามความหมายค่ะ ถ้าคุณอ่านโจทย์เข้าใจคุณตอบได้ โอเคค่ะ ทีนี้อันนี้คือเซตที่คุณจะต้องจำ เราให้คุณจำเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า relative pronoun ประโยคที่เป็น relative ที่มี relative pronoun เนี่ย มันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น อืม เราเอาชื่อดีกว่า เพื่อแบบให้ทุกคนตื่น แล้วคนสอนก็ตื่น เราเรามานั่งคิดชื่อ ก็จะเป็น อ่า เอ่อ เอาเป็นว่าเอาเป็นชื่อ <laughs> ชื่อ แฮร์รี่แล้วกันค่ะ Harry is a policeman who rescued me when I was nine years old. Harry is a policeman who rescued me when I was nine. อันนี้มันเดี๋ยวนึงนะคะ เอาแค่นี้พอ who rescue me จบแล้ว เราเราอย่าเอาเยอะเกิน เอาเยอะมัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันฟุ่มเฟือยอะค่ะ เอาสั้นๆ กระชับเข้าใจ โอเค อันนี้คือตัวอย่างของประโยคที่มี relative pronoun นะคะ จะยกตัวอย่างให้เข้าใจเลยนะ ก็คือ Harry คือตำรวจที่ช่วยฉัน ที่เคยช่วยฉัน เพราะว่า rescue มันเติม ed Harry คือตำรวจที่เคยช่วยฉัน ที่เคยช่วยฉัน ซึ่งพอเราแปลเป็นไทยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีสองประโยค ประโยคแรกเลยก็คือ แฮร์รี่คือตำรวจ แฮร์รี่เคยช่วยฉัน ซึ่งทีเนี้ยเราก็ไม่อยากพูดซ้ำซ้อนใช่ไหมคะว่าแฮร์รี่คือตำรวจนะ แฮร์รี่เคยช่วยฉัน เราก็จับมายำรวมมันเอาซะเลย อย่างภาษา ซึ่งในที่เนี้ยก็คือภาษาไทยเราก็คือใช้ที่เข้ามาเข้ามาเชื่อม แต่ในภาษาอังกฤษเราจะใช้พวกเนี้ยค่ะ ที่เขียนมาเมื่อกี้เข้ามาเชื่อมประโยคสองประโยคไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของ relative pronoun